สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำปรุงตำไทยกันนะคะ อันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาค่ะ เราจะใช้มะนาวสดนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมที่จะคั้นค่ะ มะขามเปียกนะคะ แช่ไว้ให้นิ่มแล้วเดี๋ยวจะมาคั้นเอาแต่น้ำอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็คั้นน้ำมะนาวแล้วก็น้ำมะขามเปียกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเคี่ยวกันค่ะ นำหม้อของเราตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็เทน้ำมะนาวลงไปผสมรวมกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกที่เราคั้นเตรียมไว้เลยค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายผสมกับทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ให้มันมีความ เหนียวหนืดเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับมากนะคะ แค่นิดหน่อยก็พอ อันนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วค่ะ อาจจะมีกากของมะขามเปียกด้วยเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เราก็มาเทใส่ขวดเลยค่ะ จะใช้ตะแกรง กรองเอากากใยมันออกก่อน หรือว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่กากที่ใหญ่โตอะไรเลยค่ะ มันก็จะทำให้น้ำปรุงมีความเข้มข้นขึ้นด้วยนะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำปรุงไว้สำหรับตำไทยแล้วก็ทำยำแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ ใส่บรรจุในขวดกาแฟขนาด 200 กรัมนะคะ ได้ 1 ขวด แล้วก็ยังเหลืออีกเล็กน้อยนะคะ ใส่ในขวดเล็กๆ เสร็จแล้วเก็บในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ใช้ได้นานหลายเดือนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.